เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม TBK นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมในวันนะฮะเนื่องจากว่ามีคนขอร้องให้ทำเกี่ยวกับ rune นะครับ monster สายโจมตีให้หน่อยนะครับก็ จริงๆ monster สายโจมตีมันแบ่งไปได้หลากหลายสายมากมันจะเป็นสายโจมตีสาย CC หรือสาย ATC หรือจะเป็นโจมตีแบบ pure ๆอะไรประมาณนี้มันจะค่อนข้างที่แบบ นะคือเยอะนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับวันนี้ เป็น monster ที่โดนคำถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการประกอบ rune ให้น้องนะก็คือ วันชกลมใส่ rune นี่อย่าง แล้วก็ status ประมาณไหนบ้างแต่ละออฟมันต้องเน้นอะไรบ้างนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ monster การประกอบ rune ให้กับ monster สายโจมตีที่แบบเป็นการโจมตีแบบจ้าจ๋าเลยอย่างเช่นอินุไฟอินุมืดประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมอ่ะ วันนี้ผมยกเคสเป็นโจเพราะว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ damage เลยนะครับผมเพราะว่าค่าต่างๆน้องคือดีมากนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือน้องเนี่ย ไม่ skill ถ้า monster ที่มันเขียนว่าเวลาเอา awake ขึ้นมาแล้วได้ crit rate เนี่ยอันนั้นจะทำ rune ง่ายมากแต่ว่าถ้า monster ตัวไหนก็ตามที่ไม่ได้เอา awake ขึ้นมาแล้วมีค่า crit rate อย่างโจ๊กเนี่ยมันจะเป็นการแต่ว่าไงนะ การทำ rune อ่ะมันต้องอาศัยมันต้องคำนวณ crit rate เยอะนะครับแล้วก็ crit rate มันจะลำบากยากเข็ญมากก่อนที่จะทำได้85เนี่ยนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะผมจะไล่ไปทีละออฟเลยแล้วก็ไล่ไปทีละช่องเลยช่องที่1ครับเน้นต้องมีค่า ATK เน้นเลยนะคือคุณต้องมีค่า ATK คือ ATK ต้อง top เน้นที่ ATK ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ช่อง3ของเราเนี่ยจะไม่มี ATK นะครับผมเพราะว่ามันไม่ drop ไม่ใช่มันไม่ drop สิทางเกมไม่ได้ทำให้ช่อง3มีติด ATK นะครับผมดังนั้นเนี่ยช่อง3จะไม่มี ATK นะครับไม่ต้องหานะฮะมันไม่มีอยู่แล้วแล้วก็ไม่สามารถกดรีแล้วก็กดเปลี่ยนได้นะครับผม แน่นอนนะครับช่อง3ไม่มี ATK ตัดทิ้งไปเลยนะครับผมดังนั้นครับช่องที่1ต้องมี ATK ติดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ออฟรองลงมาจะเป็น crit rate crit dam ก็แล้วแต่เลยครับอันนี้เป็นออฟรองนะแล้วก็ speed ก็ออฟรองอีกทีหนึ่งเรื่องหรือ def ก็แล้วแต่คือช่องที่1ก็ไม่มี def ด้วยครับดังนั้นก็สบายใจได้ครับคุณจะไม่ต้องรีให้ปวดหัวนะครับผม ก็ให้จำไว้แค่ว่า def top def คือ10 10 10 15ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับผม10 15เนี่ยโอเคแล้วส่วนในเรื่องของค่าอื่นที่ต้องรองลงมาก็จะเป็นค่า crit rate crit dam แล้วนะครับแล้วก็ speed นะครับจะประมาณนี้นะครับ3ออฟนี้คือยืนพื้นไว้ก่อนโอเค ส่วนช่องที่3นะครับผมช่องที่3สิ่งที่ต้อง top อันดับแรกเลยคือ crit rate มอนอย่างที่ผมพูดไปแล้วครับ monster ที่ไม่ได้ awake แล้วมีคำว่า crit rate เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำ crit rate ยากมากสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้เยอะที่สุดคือช่องที่3มึงต้องหนัก cri ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับผม 20 30 20 15 ขึ้นบวกๆเนี่ยคือโอเคแล้วนะครับถ้า 15 ขึ้นเนี่ยคุณต้องดวงดีติด 2 รอบนะครับผมแล้วก็ค่อยไปดูที่ออฟที่ dam นะครับค่อยไปดูออฟที่ dam แล้วก็ค่อยไปดูค่า speed นะครับเรียงเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนอีกค่าหนึ่งแล้วแต่เลยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมองข้ามไปได้เลยนะครับผมต่อมาครับช่องที่5นะครับผมอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า ช่องที่5เนี่ย ต้องอาศัยค่า ATK สูงมากๆคือสูงจริงๆนะเพราะว่า ATK นะครับผมมันจะถูกจำกัดการใส่ช่องอยู่แล้ว135เนี่ยจะมีแค่1กับช่องที่ 5จะเป็น ATK ช่องที่6จะไม่ใช่ดังนั้นช่องที่6จะหนัก crit rate ช่องที่1กับช่องที่5จะหนักค่า ATK นะครับทำไมผมถึงต้องหนักค่า ATK ช่องนี้ด้วยถ้าจะทำ ATK 2,000 นะ <laughs> มันต้องทำแบบนี้จริงๆนะครับก็คือมันต้องมีATK ช่องที่5กับช่องที่1ต้องค่อนข้างที่จะ top ก็คือ15 เปอร์ขึ้นนะครับผมแล้วก็ออฟอื่นก็แล้วแต่เลยอย่างค่า crit rate crit dam หรือค่า speed เนี่ยแล้วแต่เลยครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าให้ยืนพื้นที่เยอะประมาณนึงอยู่ก็คือง่ายๆ10บวกๆนะครับส่วน speed เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับช่วงแรกๆเนี่ย speed ไม่ต้องการเยอะหรอก monster สาย damage นะครับแต่ว่าพอ ID กลางๆเนี่ย speed จะต้องเยอะนิดนึงนะครับผม โอเค135ผ่านไป หายใจไม่ทัน135ผ่านไปนะครับผมมาที่246 2เนี่ยมันจะมี2รูที่โอ้ยตกใจหมดเย็ดเข้ตกใจจริงนะผมสั่นก็ตกใจเลยนะผม 2 4ไอ2เนี่ยมันจะใส่ได้ทั้งหมด2ค่าก็คือค่า ATK เลยหรือค่า speed ส่วนมากถ้าเป็นผู้เล่นระดับกลางจะใส่ speed กันเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นจะเป็นในเรื่องของค่า ATK เยอะค่าถ้าสมมติว่าออฟหลักเป็น ATK สิ่งที่เราต้องมองก็คือเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแป๊บนึง monster มีตัวหนึ่งนะที่ผมใส่ ATK อ่ะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวไหนวะที่นี่ประมาณ อ่ะ DK แล้วกันเพราะว่าออฟสวยอยู่นะครับDK นะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นบ้านๆจะเป็นสไตล์แบบอินุธาตุมืดนะครับหรือเป็นอินุธาตุไฟก็คือถ้าเป็นออฟหลัก ATK คือออฟรองต้องมี crit rate หรือ crit dam แล้วนะครับแล้วก็มี speed ติดบ้างก็จะดีมากนะผมอันนี้จะเป็นเหมาะกับผู้เล่นที่แบบเริ่มโตมานิดนึงคือออฟหลักเป็น ATK ก็จริงครับแต่ว่า speed เราต้องการบวกหลัง100อะ ออฟรองเนี่ยต้องเป็น speed นะ คือมันทำยากในระดับหนึ่งนะคือออฟหลักเป็น ATK แล้วแบบต้องการ speed บวกหลัง100คือแบบทำยากจริงนะครับผม ก็จะประมาณนี้มันสามารถใส่ได้2แบบก็คือ ATK ที่ต้องการ speed จ๋าๆหรือ ATK ที่ต้องการ damage จ๋าๆประมาณนั้นนะครับผม อธิบายไปจะไม่งงนะโอเคอ่ะทีเนี้ยแล้วเรามาโดดข้ามไปที่วิวกันบ้างที่ speed กันบ้าง speed เนี่ยถ้าใส่ speed แน่นอนคือ speed เราเยอะแหละนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือค่า damage เลยนะครับผมอ่ะตัวอย่างเช่นโจ๊กเนี่ยผมโฟกัสในเรื่องของ damage จาก ATK ผมพูดแล้วว่าค่าคำว่า ATK top เนี่ยต้องคือ10 15 15 ขึ้นโดยเฉลี่ยคือ15 ขึ้นแล้วก็ค่า crit rate เนี่ย อย่างที่พูดไปถ้า monster ตัวไหนที่ไม่ได้ awake และไม่ได้มี crit rate เนี่ย มันไม่ได้ awake ขึ้นมาพร้อมกับคำว่าโบนัส crit rate เนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบต้องอาศัยออฟนั้นออฟหลักๆคือ crit rate เลยนะ crit dam เนี่ยแทบจะมองข้ามไปก่อนเลยเพราะว่าถ้ามี crit rate ต่ำ crit dam เยอะแค่ไหนก็ตามไม่ตีติด crit ก็จบนะครับดังนั้นเนี่ย crit rate ต้องเยอะนะครับมองที่ crit rate ไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมรีเป็นแฟตนะครับเพราะว่ามีผมพี่ dam ผมให้ข้างบนแล้วที่ผมต้องรีเป็น flat ATK เพราะว่าอันดับแรกเลยครับผมต้องการ damage ที่มันสุดๆนะครับผม ATK flat เนี่ยสำคัญมากหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ ATK flat ไม่ต้องเก็บก็ได้นี่ส่วนตัวผมเก็บ ATK flat HP flat แล้วก็ Def flat ถ้าเป็นสีส้มผมเก็บเพราะว่าเวลาเรารีได้เนี่ยมันจะได้ออฟที่ค่อนข้าง top และที่สำคัญคือเวลาบวกเข้าไปเนี่ยมันจะได้ประมาณ 40-50 เลยนะครับซึ่งไอ้ 40-50 นี่ถือว่าเยอะนะสำหรับเป็นออฟดิบๆบวกเข้าไปแบบ50อย่างเงี้ยคือเยอะนะในมุมมองผมนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นค่า speed นะครับผ่านไป ส่วนช่องที่4นะครับผมสิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยนะครับ ATK อยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นว่าถ้าต้องการ damage ATK 2,000 นะครับมันก็ต้อง feel ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็ค่า crit rate นะครับมองเป็นรองลงมาคืออันดับแรกมองที่ATK ก่อนแล้วก็มองที่ crit rate นะครับแล้วก็มองที่ speed นะครับผมแล้วก็อาจจะมองที่ค่าแฟตอย่างเป็น ATK เป็นต้นนะครับผมนี่ อันนี้ผมค่อนข้างเสริมได้น้อยมากนะครับผมจริงๆก็อยากจะเสริมให้ได้สัก30แหละแต่ว่ายังไม่ได้แบบ rune regen ไอ ATK ของวิวมานะก็เลยไม่กล้าเสริมไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเสริมไปมากกว่านี้ผมอาจจะซวยได้นะครับถ้าแบบรีไปปั๊บแล้วมันไม่ได้ ATK 20นี่ผมแบบแห้วเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าตีบวกข้างหลังมาเนี่ยแล้วไม่ได้ speed ที่ไม่ได้ค่า ATK flat ที่20เนี่ยก็แห้วอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากไอ้ rune flat วิวเนี่ย drop ยากมากนะครับผมถ้าเป็น ATK นะ อ่ะแล้วที่ช่อง6นะครับผมช่อง6แน่ๆครับเราโดดเด่นที่ค่า ATK อยู่แล้วครับถ้าเป็น monster สาย damage ที่ต้องการจ้าๆนะคือมึงต้อง ATK เลยอ่ะเพื่อน <laughs> มึงต้อง ATK เลยครับผมดังนั้นเนี่ยพอเราใส่ ATK เสร็จปั๊บเรียบร้อยใช่ไหมเราต้องมองแล้วว่าเอ้ย ค่า <laughs> crit rate ต้องเยอะนะครับผมออฟหลักที่เราจะมองคือ crit rate ออฟรองที่เราจะต้องมองคือ crit rate ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้ผมตีแบบ ถ้าจำไม่ผิดมันเป็น rune สีม่วงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตีตก ATK ไป2ครั้งนะครับแล้วก็อีกที่ผมรีไปเนี่ยเป็นค่าแฟกนะครับผมแล้วก็ค่อยรี speed มาใส่นะครับผม อีก speed เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเรารีใส่ได้นะครับผมก็ speed 10ทำไม่ยากหรอกถ้าออฟอื่น top ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ออกมาก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบปาทีขี้แตกได้นะครับผมส่วน artifact ก็เป็น ATK หมดนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราไปปาให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเคผมฟาร์มอยู่นะครับฟาร์มไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับผมก็เพลินดีนะคือดีนะมันสามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ มันจะไม่ได้แบบเปลืองเวลาคือแบบต้องมานั่งทำนั่นทำนี่แบบทีละอย่างมันค่อนข้างที่จะแบบ มายุคถึงยุคไหนแล้วยุคนี้โอเคแล้วที่เราจะต้องพูดไปด้วยแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย อันนี้สวยไหมสวยอยู่นะมี crit rate ห้อยบนใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปใช้โจ๊กปลาดีกว่ามา ลองใช้โจ๊กสัก 2-3 ปีกนะครับผม เฮ้ยบ้านนี้กันบ้านค่อนข้าง safe ดีนะผมค่อนข้างชอบเลย นะครับ แบบไม่ค่อยมีใครอยากจะตีสักเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวเราไปตีบ้านที่แบบ ที่มันแบบบ้านนี้ใช้ได้อยู่นะครับผมนี่มาเป็น lead ATK นะครับ ตัว save มันเยอะดีนะครับผมก็ให้โจ๊กป่าโจ๊กผมตอนนี้ปลา 11,000 แล้วนะครับโอ้โหดีใจจัดนะผมแต่ก่อนมัน 9,000 นะครับผม skill 3หักดาบไปก่อน ดูนะ อันนี้โจ๊กตัวที่2ไอ้ตัวเนี้ยผมจะใส่เป็นวิวนะครับผมนี่11,000อ่ะคือเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับผมทำยากมากเอาตรงๆรูน้องทำยากเกินนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมไอ้ตัวนี้ผมจะใส่คีน้อยเพราะว่าเอามากันแมวแบบนี้แหละนะครับดูนะมันจะไม่ค่อยคี ประมาณนั้นนะครับเอามากันแมวนะครับผม โจ๊กตัวแรกเราจะหนักไปที่ damage เลยแล้วก็โจ๊กตัวที่2ผมจะหนักไปที่ speed ประมาณหนึ่งซะมากกว่านะครับเอามากันแมวไม่ใช่อะไรเลยนะครับผม ผมชอบโจ๊กป่านะมันรู้สึกมันเพลินดีนะครับผมแบบมันเคลียร์ไวมากอ่ะ โอเคมาเล่นเกตแฟบหักดาบ ชึบชึบแล้วก็ปาเลยครับ เห็นไหมง่ายไหมแป๊บเดียวนะครับจบแล้วอันนี้คือโจ๊กตัวเนี้ยเอาตรงๆโจ๊กปลาไม่ต้องแรงมากหรอกแค่10,000เดียวก็โอเคแล้วนะครับผมคือมันปลา3ครั้งอ่ะที่สภาพดูมันปลา3ครั้งแล้ว คือ30,000แล้วอ่ะคือไม่ต้องแบบมันถามว่าแรงได้ก็ดีถ้ารูนถึงอ่ะแต่ว่ามันทำยากมากเลยนะ <laughs> คือขนาดผมแบบทำแบบนี้แบบโอ้โหไม่ไหวจริงว่ะทำยากเกินนะผม ร้องทำยากแล้วบวกกับ ทีมในทีมน้องเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ใส่รูนไฟนะครับผมมังกรผมก็จะใส่ไฟอยู่เหมือนกันแต่การใช้งานของน้องก็เยอะพอสมควรอีมังกรเนี่ยนะ โอเค speed ผมก็ไม่ได้ยังแบบดีเวอร์วังขนาดนั้นด้วยนะ เอาละขึ้นตัวนี้ speed น่าจะ120นะครับเร็วเกิน เห็นไหมก็ตายนะครับก็ปาตายอยู่นะฮะ crit rate ตอนแรกผมทำ crit rate 100นะครับแต่ว่า ไปเจอคนคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่ไม่ต้อง crit rate 100หรอกนะครับผมทำ crit rate สักประมาณ เขาเรียกว่าไงทำ crit rate สัก85ก็พอแล้วเพราะว่ามันตีแบบเวลามันตีเสมอธาตุอีกอะไรเงี้ยอีกบวกกับ artifact ผมมันค่อนข้างที่จะตีติด crit อยู่แล้วนะครับผม แม่งฟีดิกมึงตีกะตายใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดู artifact ของผมนะลืมให้ดู artifact ด้วยนะครับผมคือ artifact ผมมันจะว่าไงดีคือมันเป็น skill 3 crit นะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยได้ห่วงเรื่อง crit สักเท่าไหร่นะครับคือชัวร์แทบชัวร์มากกับการติด crit นะครับ และคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใส่วิวด้วยนะครับการ fairy แบบนี้แหละมันจะชอบรี cooldown เรานะครับผม ปัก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 โอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เก็บนิกได้นิกมึงถึกจังวะ แล้วก็รีเฮ้ยมังกรตื่นโอ้โหแม่งไม่ตื่นวะ ปาก stun นะครับผม แล้วก็มอร์แกนน้ำนะครับ แนะนำให้ใส่เป็น crit dam หน่อยนะครับ เพราะว่า skill 2น้องแรงมาก แรงทีแบบตีทีเป็นหมื่นเนี่ยโคตรแรงแรงจริงครับผมขนาดผมไม่ได้ใส่สาย damage ยังใส่5-6ยังตี5-6พันคือแบบแรงเกินนะครับผม ชอบอ่ะผมชอบเดี๋ยวนี้ตั้งแต่พอได้รับเขาเรียกว่าได้รับคำแนะนำจากผู้เล่นได้หลายคนมาเนี่ยก็เริ่มปรับดูนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับผมฟึบ ปาทีขี้แตกปะเนี่ย ถ้าออน้ำไม่ตายเนี่ยผมจบเลยนะ น้องส่วนมากออน้ำแบบสายช้าจะใส่เนมิซิสกันเยอะนะครับผม ที่จบแล้วเล่นสนุกนะผมค่อนข้างชอบโจ๊ก2ตัวมากไรโจ๊กตัวหนึ่งแบบบิว rune ใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่สูง rune ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มมังกรนะครับไม่ได้ฟาร์มเนโคนะครับ จะประมาณนี้แหละ อันนี้ลองลงดูก่อนได้นะครับแต่ว่าทีมนี้ค่อนข้างที่จะแบบ safe มากเพราะว่ามีทั้งแฉลบแล้วก็กัน damage เลยนะครับผม น่ากลัวนะแล้วก็เลือด สะท้อนอีกโหครบครันนะครับน้องมอนลี่ครับผมเป็น monster ที่ top มากนะช่วงนี้นะครับมอนลี่ของเรามอนลี่เจียงโอเคฮิวทีแบบโลกจำอ่ะ ฮิวทีโลกจำอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเรียบร้อยครับกลางโลกเรียบร้อยตายนะครับผม ไม่น่าลองเลยนะครับผมปาไม่ตายแล้วคือมาทั้งแฉลบทั้งกันขี้ทั้ง มาครบมาทุกอย่างนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับการตั้งกันบ้านผมก็ใช้ทีมนี้นะครับจบมาได้อยู่เหมือนกันนะนี่ไม่ได้ตีนะตอนผมก็กันแบบนี้ปกตินะครับแล้วก็ ค่อนข้าง safe ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้โอเค ก็อันนี้เป็น monster สาย damage นะครับส่วน monster สายอื่นๆก็ มันค่อนข้างที่จะพูดยากอะตรงๆนะผมขออภัยด้วยถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดไปนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย